สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเย็บตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนตรงนี้เนาะเวลาอ่ากระโปรงหรือว่าอ่าชุดเดรสชุดเซ็กนะคะ เวลามีผ่าด้านหลังนะคะ มีผ่าแยกอย่างนี้นะคะ ผ่าด้านหลังเนาะหรือว่าผ่าด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะผ่าตรงไหนเนาะเป็นเสื้อเป็นกระโปรงหรือว่าเป็นอ่าชุดแสกนะคะ หรือว่าชุดเดรสเนาะถ้ามีผ่าแบบนี้นะคะ เราจะทำตัวหนอนตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้นะคะตรงนี้นะคะไม่ให้เขาแยกนะคะ ไม่ให้ผ้าตรงนี้ขาดเวลาเดินนะคะ จะช่วยให้อ่าทนทานเนาะ ทำให้อ่าการใช้งานนะคะ จะทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถล็อกตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำตัวหนอนตรงนี้นะคะทำยังไงนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับผ้าที่มีการผ่าข้างนะคะ ตัวนี้ทำไว้แล้วนะคะ ตัวเล็กๆเนาะแต่ว่าสามารถที่จะยึดตรงนี้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่ด้ายมานะคะ ด้ายคู่นะคะ ใส่ด้ายคู่มานะคะ จากนั้นนะอ่าเราก็ขมวดก้นนะคะ ก้นด้ายตรงนี้เนาะปลายด้ายนะคะปลายด้ายตรงนี้ขมวดก้นไว้นะคะแล้วก็สอดด้ายเข้าไปข้างในนะคะ อ่าเอาซ่อนด้ายนิดนึงก็ได้นะคะ จะได้อ่าสวยเนาะเอาสอดเข้าไปข้างในอย่างนี้นะคะ เราก็ซ่อนด้ายไว้ข้างในเนาะเป็นปมอยู่ข้างในนะคะ สอดเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะทะลุออกมาฝั่งนี้เนาะ แทงนะคะ แทงเข็มขึ้นมานะคะ อ่าซ่อนด้ายเข้าไปนะคะ อ่านะให้มาถึงตรงมุมตรงนี้นะคะ ที่เราแหวกตรงนี้เนาะจากนั้นนะคะ เราก็สอดเข็มนะคะขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดูระยะนะคะอ่าเวลาเราทำตัวหนอนตรงนี้ก็ควรจะไม่ต้องใหญ่แบบเยอะมากนะคะ ประมาณครึ่งเซนก็พอแล้วนะคะ จากนั้นเนาะพอโผล่ออกมาแบบนี้แล้วนะคะเราก็แทงเข้าไปอย่างนี้นะคะ อ่าเย็บนะคะ เย็บหลายๆรอบตรงนี้นะ เย็บหลายๆรอบนะคะ เนี่ยสอดเข้าไปเย็บไปก่อนนะคะ เย็บไปก่อนเนาะให้เขาเป็นอ่าเป็นเส้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาทำตัวหนอนนะคะ เพื่อความทนนะคะ ตรงนี้เนาะยึดไว้นะคะ เอาให้หนาๆนิดนึงนะคะ ให้หนาๆเนาะ อ่าพอได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอหนาแล้วนะ เราก็ สอดเข้ามาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วเนาะ จากนั้นก็สอดก้นเข็มนะคะ ตรงนี้นะคะ ก้นเข็มที่มีด้ายอยู่นี่นะคะ สอดก้นเข็มเข้ามาเนาะ แล้วก็สอดเข้าไปในด้ายเนาะ ในด้ายที่เรา ที่เราเย็บตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปในนี้นะ แล้วก็เกี่ยวนะคะ เกี่ยวตรงนี้เนาะเกี่ยวให้เขาพันตรงนี้หนึ่งรอบก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็เอามือหัวแม่โป้งนะคะ จับด้ายไว้เนาะ สอดเข็มเข้าไปนะคะแล้วก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็ปล่อยได้นะจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จับไว้นะคะหัวแม่โป้งจับไว้เนาะเอาเข็มสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงได้ปล่อยอย่างนี้นะคะจะเป็นอ่าตัวหนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สอดได้เข้าไปนะคะใต้นี้เนาะไม่ต้องให้โดนอ่าผ้าตัวตัวชุดนะคะ อ่าใต้นี้เนาะสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะตรงนี้มือข้างนี้ก็จับด้ายไว้เนาะ สอดเข้ามาอย่างนี้ก็ดึงเข็มออกมานะคะ ก็ดึงด้ายออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยจะเป็นตัวหนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้อ่าเวลา กระโปรงที่ผ่าข้างหลังนะคะเราสามารถที่จะ ยืดระยะ การใช้งานเนาะ ผ้าตรงนี้จะไม่ขาดไม่ลุ่ยนะคะเพราะว่าเวลาเดินนะจะมีตัวนี้ช่วยยืดอยู่นะคะพอถึงตรงนี้นะคะ ถึงมุมตรงนี้แล้วเนาะ นี่ได้แล้วนะคะตรงนี้เนาะพอแล้วนะคะขนาดนี้เนาะให้มาชนตรงมุมพอดีนะคะจากนั้นก็ใช้เข็มนะคะ เสียบเข้าไปเนาะแทงออกมาข้างในนะคะ ออกมาข้างในเนาะแล้วก็มามัดนะคะมัดเชือกตรงมัดด้ายตรงนี้นะคะ ผูกด้ายไว้นิดนึงนะคะตรงนี้เนาะ จากนั้นก็ซ่อนด้ายนะคะเราจะไม่ให้เป็นปลายด้ายออกมาอย่างนี้นะคะเราซ่อนเนาะซ่อนเสียบเข้าไปนะคะให้อยู่ให้อยู่ในนี้นะคะไม่ให้ทะลุฝั่งนี้นะคะ เสียบเข้ามาเนาะแล้วก็ให้มันหายมาในนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตัดนะคะเนี่ยจะเป็นการซ่อนด้ายเนาะทำให้ชุด สวยนะคะไม่ให้อ่าเป็นพลุงพลังออกมาเนาะข้างในก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นนี่ตัวหนอนแบบนี้เลยนะคะ มาดูนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้นะคะเนาะตรงนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ สองข้างเนาะถ้าเป็นกระโปรงผ่าหลังก็ทำแบบนี้เลยนะคะจะเป็นตัวหนอนออกมาอย่างนี้นะคะ ตัวหนอนเนาะเขาจะยืดตรงที่เราผ่าไว้ตรงนี้นะคะ มันจะทำให้ผ้าไม่ขาดเนาะเวลาเดินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีเย็บตัวหนอนตรงนี้นะคะ ก็จะได้ตัวหนอนเล็กๆแบบนี้นะคะทำให้ ชุดเรา ใช้ได้นานนะคะไม่แหวกเนาะผ้าไม่ขาดตรงนี้นะคะ สามารถทำได้นะคะสำหรับกระโปรงผ่าหลังก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ